ได้แล้วโอเค โอเคแล้วค่ะค่ะอยากให้พูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับสำหรับ การจัดงานในครั้งนี้นะครับก็เนื่องจากว่ารัฐบาลนะครับได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเป็นนายทะเบียนในการรับลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP นะครับนอกจากนั้นก็ยังมอบภารกิจให้กรมการพัฒนาชุมชนนะครับดูแลผู้ผลิตผู้ประกอบการที่ เราเรียกว่ากลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการในระดับปรับตัวสู่การพัฒนาหรือว่า กลุ่มผู้ประกอบการพ้นเด่นดีนะครับก็คือว่าเนื่องจากกลุ่มผู้ประกอบการในลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นพี่น้องชาวบ้านที่ผลิตภัณฑ์สินค้ามาเนี่ยก็ยังมีคุณภาพไม่มากนักเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาพัฒนาต่อยอดนะครับโดยใส่องค์ความรู้ไปให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของสินค้าเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบตัวสินค้าใหม่นะครับโดยใช้ทางอาจารย์ที่มีองค์ความรู้นะครับไปให้การแนะนำซึ่งในปีนี้นะครับเราคัดเลือกผลิตภัณฑ์และผู้ประกอบการมาทั้งหมดนี่ประมาณห้าร้อยรายนะครับหลังจากไปพัฒนามาระยะหนึ่งแล้วนะครับเราก็มีกิจกรรมที่จัดในวันนี้ก็เรียกว่ากิจกรรมทดสอบการตลาดนะครับกิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมที่หลังจากพัฒนาแล้วเอามาดูว่าสินค้าที่พัฒนานะครับตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือไม่นะครับและก็หลังจากนั้นนะครับก็จะไปพัฒนาต่อ ซึ่งวันนี้นะครับก็จากที่เราดูแล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับมีผู้ประกอบการที่เป็นคู่ค้ามาทำแมทชิ่งกันนะครับที่จะรับสินค้าไปจำหน่ายต่อและก็หลายรายก็มีการออเดอร์เพราะว่าสินค้าในวันนี้นะครับหลายตัวสามารถที่จะนำไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่ได้และก็ใกล้ในเทศกาลนั้นแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการจัดงานในวันนี้นะครับเราจะมีตั้งแต่วันวันนี้ไปจนถึงวันที่หกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้กับทางพี่น้องที่ยังไม่ได้มานะครับได้ได้มาชมมาเลือกซื้อนะครับและก็การมาช่วยซื้อสินค้าของผู้ประกอบการในครั้งนี้นะครับก็เป็นการช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากนะครับก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็จะกลับไปสู่ชุมชนนะครับคนที่มาขายหนึ่งร้านเนี่ยมีคนที่รออยู่ข้างหลังเป็นสิบรายเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือกันในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีและก็จะทำให้พี่น้องผู้ผลิตผู้ประกอบการนะครับมีฝันและกำลังใจในการที่จะทำสินค้าดีๆมาสู่ผู้บริโภคในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะ ในส่วนของการจัดบูธในครั้งนี้ค่ะ ผู้ที่มาเข้าร่วมกับเอ่อออกบูธเรากับเราในครั้งนี้มีจำนวนประมาณกี่บูธคะ
บูธในวันนี้ที่มาทั้งหมดนะครับสี่สิบแปดบูธนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ได้รับการคัดแล้วว่ามีความพร้อมและที่สำคัญก็คือคนที่มาเนี่ยต้องผ่านมาตรการในเรื่องของการตรวจคัดกรองเรื่องโควิดก็คือจะต้องมีการฉีดวัคซีนครบสองเข็มอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มีการตรวจ เอ ที เค เพราะฉะนั้นก็ท่านที่จะมาชมนะครับก็มีความมั่นใจได้ในเรื่องของการรักษา เรื่องของโรคติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยครับไม่มีปัญหาเพราะว่าทุกคนผ่านการตรวจสอบเป็นอย่างดีครับ
ค่ะท่านคะนอกจากที่จะมาออกบูธแบบนี้แล้วอะค่ะ หลาย ๆ คนที่อยู่ที่บ้านถ้าเกิดว่าต้องการที่จะชมสินค้าแต่ว่าไม่ต้องการที่จะออกมาจากนอกบ้านนะคะ ทางนี้เรามีทาง onsite on web อะไรหรือเปล่าคะ
มีครับมีมีทั้งออนไลน์มีหมดเลยนะครับว่ากรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยถ้าท่านเข้าไปดูนะครับเราจะมีเว็บมีเว็บที่ว่าชื่อว่า โอท็อปทูเดย์ ดอท คอม นะครับของกรมการพัฒนาชุมชน และก็ในนั้นจะมีสินค้าจากชุมชนอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่ารายการท่านเปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นทุกอย่างนะครับทุกหมวดสินค้าและก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับเป็นช่องทางที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนอกจากนั้นนะครับใน Lazada ใน Shopee ก็มีสินค้าจากชุมชนของพวกเราอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่าจะมีจัดถึงวันที่เท่าไหร่บ้างคะ
ครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับเราก็จะมีไปจนถึงวันที่หกนะครับแล้วก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนเนี่ยได้มาชมนะครับฝากต่ออีกนิดนึงนะครับถ้าเสร็จงานนี้แล้วยังไม่จุใจนะครับกรมการพัฒนาชุมชนจัดงานใหญ่ที่ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีนะครับงานนั้นเราจัด สามพัน กว่าบูธนะครับแล้วก็มีสินค้า OTOP จำนวนมากวันที่จัดก็คือวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวยืน